มีงูเหรอ เฮ้ย ใครอะ
มันเดินอยู่ข้างหน้ามีคนเดินไม่ใช่เราผีผี
ใครอะ ไปดูไปดูดิ ไปดูดิ
เฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปดิ
เออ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 ทุกคนทุกคน ช่วยลดเสียงด้วยนะ เดี๋ยวหูแตก เออ กูเป็นห่วง เดี๋ยวหูมึงแตกไปเออ แล้วกูจะเอาผู้ชมจากไหนมาดูช่องกู เออ แค่นี้แหละ กูเป็นห่วง ไปละ เออ เจอสักที ไอ้น้องสวัสดี โอ้ มา กูมาแล้ว
โอ้โหโอ้เสียงดังมาก้โอ้
โอ my god bro
โอ้
โอ้
Fear therapy กูเอาแล้วแหละตอนนี้เอาแล้วแหละ
เฮ้ยมาแล้วอ่ะเฮ้ย
มึงอยู่ไหน
จบแล้วเหรอ
เฮ้ยเอาเอา
ยังไอ้วุฒิ
โอ้เอาเนี่ยทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน
มึงอยู่ไหน
นี่นี่นี่
ไอ้วุฒิอยู่ไหนไอ้วุฒิอยู่ไหนไอ้วุฒิอยู่ไหน
ทุกคนอยู่ไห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 นฮัลโหลฮัลโหล
เอาเอาแล้วเอาแล้วอ่ามนอยู่คนเดียว
ฮัลโหล
มนอยู่คนเดียว
อ้าวชิบหาย
ฮัลโหล
นี่นี่นี่
แล้ว
นี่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 
<laughs>
มาลงกลุ่มลงกลุ่มลงกลุ่ม
แม่
กูกลัวกูกลัว
หวั่นไหวหวั่นไหว
หวั่นไหว
หาของหาของ
หวั่นไหวกับผี
เฮ้ยเสียงเหรียญตก
ไม่ได้ยินเสียงเหรียญเลยเนี่ย
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
มันเฮ้ย
<chuckles> กูเห็น
เห็น
เห็นมันวาร์ปมาข้างหน้ากูเลยสีแดงๆอ่ะ
สี แดงแดงอ่ะ เออใช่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 ไอ้มันเจอไม่เหมือนกันนะเกมเนี้ย
โอ้
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ชิบหายแล้ว
ไม่อาจจะเป็นแบบนี้ไม่รู้แบบนี้หรือเปล่า
เอ้ยเสียงอะไร
ไอ้เหี้ย
เสียงอะไรอะ
ผีผีโมนผีโมนผีคำแล้วผีจะคำแล้ว
ไอ้
<laughs> ผีอะไรนะผีผีคำอะ ผีคำ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กี้ พี่
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
เมื่อกี้มันเจอ jump scare ป่ะ
ไม่ไม่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยันหน้า ยันหน้าเลยยันหน้าเลยยันหน้า
เหี้ย
ยันหน้า
ไอ้
ตกใจหมด
ไอ้น้ำตากูไหลเลยด้วย
ยันหน้าเลย ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัส
กูกลัว กูกลัวเอ้าแล้วมึงใส่หมวกตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยไอ้ก้อน
กูไม่รู้กูตกใจจะใส่หมวกเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตอนแรกมึงไม่ใส่หมวก
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันพิมพ์เองมันพิมพ์เอง เสียงคีย์บอร์ดเสียงคีย์บอร์ด
อะไรอะ
มันพิมพ์เอง
<chuckles> ไหน
ไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้ <chuckles>
ไม่ได้ยินเลย
ได้ยินมึงโดนแล้วล่ะ
ไม่ได้ยินเหรอจริงอ่ะ
ไม่ได้ยินจริง
เมื่อกี้มันคีย์มันพิมพ์คีย์บอร์ดเว้ยตรงเสียงกูเลยนะ
เสียงไร
ห้องนี้ห้องนี้เลยเว้ยห้องนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย medical kit กูชุบพวกมึงได้สองรอบ ชุบตัวเองได้ด้วย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเออ
เสียงอะไรเสียงอะไร
คางคกร้องไม่ต้องตกใจ
อ่ะเขาร้องเหี้ย
เฮ้ยเราต้องไปหาเนี่ย
ๆแล้วมึงใส่เสื้ออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหยันนะ
เฮ้ยไอ้ เหี้ย
เฮ้ย
ตกใจหมดโอ้
มึง
ไอ้บุญตายไอ้บุญตายแล้วเราไม่มีเราไม่มี
อย่าอย่าอย่า ไอ้
อ้าย
มันเป็น
เราไม่มี
ไอ้เหี้ย
มันเป็นเพื่อนเว้ยมันเป็นเพื่อนเรามันเป็นผีเป็นเพื่อนเราระวัง
นึงนะ
ใช่หรอ
ต้องต้องเตะต้องเตะมันต้องเตะมัน
ไหนไม่มี
เสียง ข้าง
เฮ้ย
ไหนกูลองเตะมึงดิกูลองเตะมึงดิ
นอกอยู่ข้างนอกเต็มเลย
อยู่ไหนกันมันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
โอ๊ย
อะไรอะไร ไอ้ผี
หยันหน้าไม่ใช่กูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
กูไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์เตะยันห้ากูไอ้
ไอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครอ่ะเออ
เตะแม่งเลย ไอ้ไอ้เหี้ย หัวใจเต้นร้อยสามเก้าไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบ
ไอ้เชี่ยไอ้กอน
ไอ้อย่าเตะกูดิเหี้ย
โอ๊ย
ไอ้กอนแม่งยันหน้ากูไปสองรอบไอ้เหี้ย
ยังไง
เฮ้ยอะไรอ่ะงูเหรอ
ไม่มีคน
มีงูเหรอเฮ้ยใครอ่ะ
เดินอยู่ข้างหน้ามีคนเดินไม่ใช่เราผีผี
ใครอ่ะ ไปดูไปดูดิไปดูดิ
เฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้
กูตายกูตายกูตายไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนอะกูอยู่ไหน
ปรับอันนั้นก่อนกูปรับอันนั้นก่อน
ไอ้เหี้ยทุกคนช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยอ่ะไอ้เหี้ย อยู่ไหนไม่รู้
เออ
กูอยู่โลกความตายกูอยู่โลกความตายไอ้เหี้ยเอ้ยทุกคนช่วยด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่โลกความตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไร
ผี ผี กูโดนผี ผีจับสแกร์
ไอ้เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
อยู่โลกความตายอยู่โลกความตาย
ไอ้เสียงเสียงเสียงอะไร
เอ้ยทุกคนช่วยด้วยฮิวฮิวฮิวกูหน่อยฮิว
มึงคือ มึงอยู่ไหน
ฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
มึงอยู่ไหน
ไม่อยากเล่นแล้วกูไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
มึงอยู่ไหน
มึงเห็นกูไหมกูเอ้ยมึงเห็นกูไหม
มึงอยู่ไหน อ๋อ
รีไว้ก่อนก่อนเลยเออมึงไปหายา
เฮ้ยทำไมต้องกูอ่ะ
เฮ้ยกูอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย
กูมีกูมีอีกกล่องกูมีอีกกล่องกูมีอีกกล่อง
โอ้โอ้
เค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 ดีมาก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 
เอาเอาดีนะเลยดีนะ
เชย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนมา
ผีผีอยู่ในห้อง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 
ไอ้น้อง อุ้ยน่ากลัว
มึงห้ามเตะกันนะถ้าเตะกูเตะมอนทีเดียวตายแล้วตอนเนี้ยอย่าเตะกันนะร้อง
เคยเคยเคย
ไม่มีเลือด
เฮ้ยเฮ้ยกูมียาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนนะ
ผี
อะไรวะอะไรวะอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยทำไมกูได้ยิงอ่ะทำไมกูได้ยิงอ่ะ
ยิงอะไร
เฮ้ยเฮ้ย กูโดนธรรมไทยกูมียิงผีด้วยทำไมของกูมียิงผีอ่ะ
โอ้ โอ้เฮ้ย นักแม่นปืนเหรอ
โดนเข้าวิญญาณสุดโดนหยุดวิญญาณไว้โซโซตี้โซโซตี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยไม่กล้าออกอ่ะเอ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
มึงหลังมึงหลังมึงไอ้
นี่ไงกูเตะเลย ไอ้โง่
มึง
เอ้ยเอ้ย
แล้วพวกมึงจะมาช่วยกูยังไงอ่ะมันอยู่คนละโลกเลย
อะไร
อ๋อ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 ต้องรอก่อนต้องรอก่อนต้องรอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพอมนออกมาแล้วมนจะดาวเว้ย
อ๋อเนี่ยกูอยู่ตรงรูนอ่ะ นี่แค่ทางไหนคือทางไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้กอนไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เดินมั่วเดินมั่วมาตามมาตามมาเดินมั่วเลยตามมา
ขอ revive yourself ไม่
น่ากลัว
เสียงอะไรวะ
ได้
เสียงอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยผีเฮ้ยผีซีด <laughs> ผีซีด เฮ้ย คนน่ากลัวเลยเฮ้ยต้องเข้าห้องนี้ก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยใครเตะกูอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย นี่เตะกูไปสองรอบไปเนี่ย
กูโอเค มาจำมาจำสแกนกูมาจำสแกนกูเหี้ย
ไม่ต้องกดคลิกก็ได้ดูก็ตาย
อยู่ตรงโถง
เอ้ยมนหวัดดี
ผีเยอะนะตรงเนี้ย
ไอ้เชียเอ้ายาเอ้ากูเผลอใช้อ่ะ
เออนั่นแหละกูก็เป็น
ไอ้เชียเอ้ย เฮ้ยไอ้ผีผีมาเต็มเลยอะเตะเลย โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย สงสัยต้องห้ามโดนผีเลยอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเอากูตาย
อ้าว
โอ้
เฟล
โอ้
พวกมึงอยู่ไหนกัน
เออพวกมึงอยู่ไหนกันมามาเจอกันหน่อย
ที่เดราย
อยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ย มีเสียงคนเดิน
กูอยู่ตรงรูนเลยอะ
เฮ้ยมึงมึงใครอะอยู่ข้างหน้ากู
รอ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  เฮ้ย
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 ฮัลโหล
ไอ้มนต์ไม่เนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย
เฮ้ยหวัดดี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 
ฮัลโหล
เออเออนี่แหละเออนี่แหละเออเออเอออย่างนั้นแหละ
หวัดดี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 ไอ้ก้อนหวัดดีไอ้ก้อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วแล้วเหลือกูอีกแล้ว
เฮ้ย ไป
ไปไปหา
พวก
ไปหาเอ้
ไปหา
มึงอยู่ไหน
ยเฮ้ยอันนี้มันที่ summon นี่วะ
เฮ้ยนี่ไงพวกมึงอ้า
ใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้เดี๋ยวอ้า อ้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
สะดุ้งโหยงไอ้เหี้ยเอ้ยไปไปไปหาหาของ
น้ำมนต์
พวกมึงช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูขอร้อง
มึงอยู่ไหนกันนะ
กูขอร้องไอ้เหี้ยกูอยู่โลกวิญญาณไอ้กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วกูไหนกันกูอยู่ไหนกัน
ที่อะ
มึงอยู่ไหน
ที่เดิมเลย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 แต่แค่เดินมานิดหน่อยอะ
อยู่ไหนขอร้องไอ้เหี้ย
ตรง ตรงที่ summon ตรงนี้
ไอ้เหี้ยช่วยด้วย
อ๋อ
ตรงที่ summon อะ
ช่วยด้วย
ตรงที่ summon ตรงที่ summon
ตรงที่ summon อะ
ไอ้เหี้ยผีกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้น้อง
มึงอะไร
ไอ้น้อง
หนาวกูวะ
ไอ้น้อง
ไอ้น้องเหี้ยวะมึงอยู่ไหนกัน
น้อง ที่เดิมเลยที่เดิมเลย
อยู่ที่เดิมไง
ที่ summon อะ
จะรู้ไหมวะ โอ้ยผี
มึงเดินมามั่ว
ไอ้กูโดนแม่ด่า
ๆเดินหาไหม เฮ้ยใครอะ
ใครอะ
ไอ้กอนเหรอ
กูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้กอน
ให้กู
เออใช่ป่าวะเฮ้ยไอ้กอนสวัสดีเฮ้ยกุญแจ
เฮ้ย ไอ้ใช่ใช่ใช่
ไอ้กอนไหมเนี่ย
กุญแจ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 เออ เฮ้ยทำทำไมไอ้กอนมันเปลี่ยนเสื้อวะ
เออเฮ้ยอย่าบอกนะว่าตายแล้วมันเปลี่ยนเสื้อไปเรื่อยๆอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เหรอวะกูเปลี่ยนเสื้อปะเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้มึงเปลี่ยนเหมือนกัน
เฮ้ย
เออแสดงว่าพอเปลี่ยนด่านมันก็จะเปลี่ยนไอ้นี่ให้มัน
เราออกไปเลยไหมรัฐผีไง
ไปออกไป
กูจะตายแล้วอะ
เออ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 ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ เออคือตรงมันมันต้องไปทำ quest อะเออไปต้องไปหาของอะเพื่อจะไปด่านต่อไปอะนะอืมขอข้ามไปเลยกันมาโคตรน่าเบื่อเลยอะเออเออ
เออแล้วมันจะทันเหรอ
โอ้ยนี่ไงศพนี่ไงศพกูได้แล้วนี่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 
เอ้า
ไอ้ที่มึงเก็บศพจากไหนเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วทุกคน เป็นมันมันจะนอนเนี่ยเนี่ยเอออันนั้นแหละอันนี้อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละเออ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 หันไปหันไป
เนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
เออศพพิเศษ
กูก็นึกว่าพ็อป
ไปไหนต่อไปหาที่ summon อะ
เออไปหาที่ summon
summon ประตู ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยผีไอ้เหี้ยผี โอ้ย
เชี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วศพกูหาย
เออ
ไม่เป็นไรช่างมัน
โดน โดนผีขโมย
เออ เอ๊ะหรือว่าไม่หายหรือมันบั๊กเฉยๆพวกมึงเห็นกูถือศพปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เอ้ย
อ๋อกลับมาแล้ว
เห็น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 
อ้าว
ตอนแรกกูไม่เห็นเว้ยแล้วอยู่ๆศพแม่งก็กลับมา
อะไร
คน
เออ
มึง
ปกติไหมเนี่ย
ปล่อยหมด
เฮ้ยนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งหนึ่งตัวตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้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 
นี่นี่นี่โอ้โห
นี่นี่ได้เลยได้เลยจบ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 เลย
โอ้โหโคตรใกล้อ่ะ นี่ไง
ได้เลย
นี่ไงอืมอืมอืมหันศพ
อะไรวางเลย
นี่ไงเปิดเลย ด้วยพลังแห่งกัญชา
ประตูประตู
ไปไหนวะ
เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบโอ้โหไอ้เหี้ย
บอสเหรอ
กลัวกลัว
ไอ้เหี้ยแหลกแหลกแหลก
บอสไฟเหรอ
ชิบหาย
แหลก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ลองนะถือปืนไว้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 
เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ถือปืนไว้ถือปืนไว้ อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ทำไมกูไม่มีปืนนะ
ไหนกันอยู่ไหนกัน
นี่อยู่นี่
นึงนะวะที่เดิมที่เดิมที่เดิมอ่ะอยู่ไหนกันนะ
มึงอยู่ที่เดิมไหมมึงอยู่ไหนกันน่ะ
หนึ่งนะแป๊บนึงนะ
มึงอยู่กันหมดเนี่ย
กูอยู่นี่ไงกูอยู่กับมึงเนี่ย
ไม่ไม่ไอ้บุญน่ะ
นี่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 กูอยู่
เอ้ยบุญอยู่ไหน
ไปไปไปตามมาตามมาตามมาไม่ต้องกลัววิ่งเลย
นี่กูอยู่นี่
ของกูแหลกมากของกูแหลกมากของกูแหลกมาก
วิ่งเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัววิ่งเลยวิ่งเลยไม่ต้องกลัว
กูไม่ได้กลัวมันแหลก
<laughs> ต้องไปไหนอ่ะ
หาประตูหาประตูหาประตู
Find the portal Find the portal
วิ่งเลยวิ่งเลยไม่ กูเจอแล้ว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 ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินไหมใช่มึงปะเนี่ยใช่มึงปะเนี่ย
นี่นี่นี่ กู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 ไอ้บุญนะ
ไม่รู้เอ้ยข้างหลังข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะไม่ใช่คนไม่ใช่คน
เอาอยู่ไหนอะ รอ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 
รอรอรอมีป่ะบุญ
รอรอรอ
เอ้ยไอ้เนี่ย
กู
ใช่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 
กูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินอ่ะ
หายบุญ
ไอ้บุญไอ้บุญไอ้บุญ
กู กูอยู่ตรงที่ summon อ่ะ
เอ้ยเอ้ยกู
มามามานี่นี่
นี่ไงมึงมึงตามมามึงตามมา นี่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 
โอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไหนวะตรงนี้
ไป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 
ตรงไหนอะ
ในห้องในห้องห้องนี้แหละห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
โอ้โอ้โอ้เจอแล้วโอ้โอ้ โอ้ไปเลย
จบยังเนี่ย ไอ้เหี้ย
โอ้ my god โอ้ my god อะไรเนี่ย
แล้วแล้ว
ยิงปืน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 มีสามร้อยยิงปืนยิง
เนี่ย
นี่ยิงยิงยิงตูดมันยิงตูดมันยิง
ปืนยิงปืน
โอ้ยยิงตูดยิงตูดยิงตูด
ตูดมันยิงตูดมัน ยิงตูดมันยิงตูดมันยิงตูดมัน
วิ่ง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 
Anime girl สุดฮอต anime girl สุดฮอต
วิ่งวิ่ง
anime girl สุดฮอต
เลือดมันลดปะเนี่ย
anime girl สุด
ใช่ตัวนี้ปะเนี่ยใช่ตัวนี้เปล่า
ยัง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 
ไม่เลือดมันลด
มันบอกว่า send
ไอ้ยิงตัวนี้ ยิงตัวนี้ยิงตัวนี้
send Satan to hell
ไอ้ยิงตัวเล็กเพื่อนยิงตัวเล็ก
ยิงตัวนี้ยิงตัวนี้
ไอ้ผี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 
อย่ายิงเพื่อนอย่ายิงเพื่อนอย่ายิงเพื่อน
คุ้มกัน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  ไอ้กูจะตายแล้วอย่ายิงกูดิ
อืมป้องกัน <laughs> เยอะอะไรวะเนี่ย
โรแลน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 เสียใจมาก
ตียิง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 
ตัวบนกูยิงตัวบนอยู่
ยิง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  โอ้อะไรเนี่ยอืมอืมอืม Fare therapy ไอ้น้อง
จบแล้ว
แล้วเหรอ
ไอ้น้องโอ้
ยิงยิง
มองไม่เห็นเลย <laughs> ยิงรัวๆเลยอะ
ยิงรัวเลยยิงยิงไม่เห็นยิง เซนซาตานดูเห็นโอ้ยซาตานเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยเอา
อ่ะจบแล้ว
เอาจบแล้ว
เอาเอา หลุดเกมนี้ <laughs> หลุดเกมแบบนี้เลยเอา
แค่นี้เหรอ
จบแล้ว
หลุดเกมเลยหลุดเกมแบบนี้เลย ending เหี้ยอะไรกันเนี่ย